เดินที่ดีเสียงมันเนาะ
จ้า บรรยากาศทงไฮทงหน้าพี่น้อง พี่น้องมือนี่สิพาไปเบิง เกิดเหตุพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกเนาะ เมื่อคืนฝนตกเกิดเหตุฟ้าผ่า ควายตายสองตัวพี่น้อง ควายเอาอันผูกไว้หน้า
มาคุยกับขอดที่เห็น
จ้ะ เอาควายผูกไว้หน้าบัดที่นี่ฝนตกแห้งเมื่อคืน บ่ฮู้จักว่าควาย ถือฟ้าผ่ายามมื้อเช้า สวยๆกินข้าวง่ายแล้วพุ่นพี่น้อง กินข้าวง่ายแล้วจัง ว่าสิออกมาปล่อย งัวควาย กินหญ้า ควายถือฟ้าผ่าตายสองตัวพี่น้อง พุ่นฝนตกแห้งได้เมื่อคืน ฝนตกแห้งน้ำท่วม ควายตายสองตัวพะนะพี่น้อง ฟ้าผ่า เกิดเหตุ เดี๋ยวสิพาไปเบิงพี่น้องว่า เป็นจังใด จากบ้านมานี่หน้าเพิ่นก็บ่อยู่ไกลดอกพี่น้อง จากบ้านเฮามานี่ก็สักประมาณ ประมาณกิโลเนาะ
ว่าไปจังไหนมาที่
ประมาณ กิโลเมตรย่างไปเลยจ้ะ ย่างไปเลย อ่าก็เอารถมาจอดไว้ทาง เฮาก็ย่างต่อพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องข้ามห้วยไป ทางเพิ่นก็สิยากจักหน่อย
ที่มอไซค์
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เขาก็มาอยู่
ได้ยินห้อยมอไซค์คือเก่ง
จ้ะ โอ้ ทางน้ำคลองอ้อยเด้พี่น้องทุกมื้อนี้ หน้ากับปลูกอ้อยเนาะนางเนาะ
ที่เราให้หน้าอยู่
มากับ มากับอ่า นางตื่นแม่โตยพี่น้อง เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาตรวจ เพิ่นเป็นคณะกรรมการแม่นบ่
กองทุนห้วนห้วยหลวงห้วยหลวง
คณะ คณะกรรมการกองทุน
กองทุนห้วยหลวง
อ่าควายที่ถือฟ้าผ่าตายนี่ก็เป็นควายหลวงพี่น้อง ควายที่หลวงเอามาให้เลี้ยงแม่พี่น้อง
ตกสลากมาเลี้ยง ตกสลากเลี้ยง
เออจับฉลาก แต่บ้านเฮาก็สิมาจับฉลาก เอามาเลี้ยง จับฉลากเปลี่ยนกันทุกจักปีนั่ง
สามปี
สามปีก็ต้องขึ้นแม่นบ่ สามปีก็ต้องขึ้นแล้วก็จับฉลากใหม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาตายซ้ำ ฟ้าผ่าตายซ้ำพี่น้อง
โอ้มาโม่ไส้มาได้อยู่นี่
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปหอด ควาย จังเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โอ้ยน่าน่า เจ้า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
พื้นที่กว้างเป็นอย่างไรเพชรทางไงขี่มาเลยเนาะ
จ้ะ
ก็ก็เป็นให้สิ
ผู้มานํคือเป็ดตะเมอยแต่เนาะพี่น้อง
มือไหน
บรรยากาศดีดี
แต่บรรยากาศที่ดี
มึงแน่เขาคืองามกะเตะ เขาถือฝนเนาะ
คือฝนไก่
อันนี้ต้นนี้อย่างนั่ง ต้นหมกว่าบ่
ว่า ต้นว่า
ต้นหมากว่า หมากไม้โบราณเด้อพี่น้องนี่นี่ คันกินหน่วยมันย่ามมันสุกนี่ปากนี่แหละ อันนี้ก็เป็นหวยย่าง
ลำห้อยยาง
เป็นลำหวยย่างเป็น
หน้าไป
หวยเก่าหวยแก่ตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ เฮามาสร้างบ้าน
สมัยสมัยพญานาค
จ้ะ
สมัยสมบัติบ้าน
กะกะสีอยู่กับครูบ้านเลยพี่น้องหวยนี่ หวยย่าง ตะกี้ก็บ่ได้พัฒนาจังสี่มันก็บ่บ่ได้เป็นจังสี่เดี๋ยวนี้นี่ ข้าเจ้าก็ไม่เฮ็ดฝาย ฝายขาม เนาะ ฝายขามไปฟังนั่น
ลกเอาค่าก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวสิลกเอาอยู่
สิลักบ่
พอแล้วเอาของแม่นายแม่เน่า แม่เน่า
เอา
อ๋อมีความนิสัย
โอ้ พุ่นข้างหน้าพุ่น
มันโค้งมาไกลนึงเหรอ
จ้า กะไกลเติบ โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นบัวหลวง บัวป่ง
บัวหลวงบัวป่ง ไม่ใช่บัวแกงนะ
พามาชมบรรยากาศ
บัวไม่ใช่บัวสาย
ทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้อง ลมเย็นดีดีมืออากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ว่าบ่เป็นตะตกดอก
แม่เน่าเพิ่นก็ขี่มอไซค์มาสิแหละเนาะ
เพิ่นขี่บ่
เอ้ย
เพิ่นขี่เขาเพิ่นย่าง
ขี่
อืมเพิ่นเที่ยว
เพิ่นบอกอยู่ยังบ่ฮอดคอยขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นยังไงคือกลับ แม่นไอ้ดีบ่ ดีไปหยังคือกลับ ไปหยังคือกลับ
เนี่ยรถไถมาลากออกจากคอก
โอ
คน้ดึงบ่ไหว
คนดึงบ่ไหวมันโตใหญ่ไปนะพี่น้อง ไปเอารถไถ
โอ้ เทศบาลเขาจะสิเข้าทางนั้น
มือนี่กะสิ เบิดมือเบิดเว้นละมือนี่เนาะ หุ่นเทียงหน้าเพิ่นเพิ่นผูกไว้เทียงหน้าพี่น้อง ปกติแถวนี้สิเป็นหน้าเขา
เอาหน้า หน้าพญานาคตะเกา
เป็นหน้าเขา จ้ะ เฮ็ดเขาแต่ว่าทุกมือนี่ปัจจุบันนี่
เป็นอ่อยหมดแล้ว
กับเปลี่ยนจากเขามาเป็นอ้อยพี่น้องเอ้ย อ้อยราคาดี เขาก็ปลูกแค่พ่อได้กิน บ่แม่นว่าสิถิ่มเลยดอกแต่ว่าก็ปลูก พ่อได้กินพี่น้อง
มันจะเป็นยาก
ปลูกอ้อย รายได้ต่อปีเขาเจ้าบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง เป็นล้าน บางคนจ้ะ บางคนก็เป็นล้านตามจริงกันเฮามาจอดโอ้มันก็มาบ่ได้เนาะ คันเฮามาจอดเถียงไอ้ออดนี่
มันมันมีหมองยางแบบนี้เลยเย็นดี
แต่ว่ามันบ่มีหม่องยาง อันนี้เขาเจ้าเที่ยวอยู่เป็นประจำ เอา บัวไปยังคือตายนั่ง
มันเป็นโรคเลยเป็นเพีย
บ่แม่นมันถือยาบ่นั่ง
เฮ้ยจังเลย
เป็นไปได้บ่
เป็นอย่าง
ทางพุ่นคือบ่อันคืองามอยู่ทางนี้คือตาย
อยากเห็นว่านี่นี่ของแท้เลยอย่า
บัวป่ง อ๋อ
นี่ล่ะของแท้อันตราย
คันปลูกอ้อยนี่ก็
ของกัน
ฉีดยาได้พี่น้อง ยายาดูดซึมยาฆ่าหญ้าเนาะ อันตรายอยู่เด้ปลาอ้อยก็ได้ อันนี้เป็นฝายน้ำล้นฝายน้ำล้นนี่แต่สมัยพ่อใหญ่รวยเหมือนกัน
แม่
โอ้
ไงเขายังรวยเขายังมา
สมัยพ่อใหญ่คู่รวยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะ เห็ดฝายน้ำล้นสนาน้ำมันสิ ท่วม โอ้นี่เด้ทางมานั่งนี่เด้ นั่งนี่เด้ นี่
ไล่มันมาทางนี้ดิ
นี่
มันพอดี มันสิกินยาฉีดยาอ้อยจังเลยเพื่อน
อันนี้เป็นฝายน้ำล้นพี่น้อง
แต่เก่าเพิ่นมีก่อไผ่ก่อหยังเนาะ
ฝายเปิดปิดน้ำกันย่ามน้ำมาหลาย กระปอยน้ำ หวยย่างเด้อพี่น้อง ไก่สิฮอดแล้วเสียงเจ้าแจกเจ้าแจแล้ว อันนี้เป็นต้นบักท่าน พุทธา โบราณโบราณเฮาล่ะพี่น้อง
เห็นบ่หมองลาบกล้วยดิ
ใส่
นี่เหรอ
เออ ส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่ให้อยู่หน้า ทางพี่ละ ปุ่นเพิ่นเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้ควาย ตะลิตวนเพิ่นพี่น้อง ควายถือฟ้าผ่าตายซ้ำ อยู่ทางใดเนาะเหตุเกิดอยู่ทางใดเนาะ ใส่ข้อควายทางใด โอ้ โอ้ปลูกอัน ผูกไว้ใกล้เถียงเลยตัวนี้
โทรหาเขามาสูงเลยน่ะ
เจ้าของเพิ่นไห้ห้องอยู่นั่นพี่น้องเลย
เนาะ
นั่นเด้อเจ้าของ
ใส่ อันผู้นี้ลุยดอกนี่
นี่สายลุยดอก
สายลุยสายลุยผิด
โทษละบาตา
นี่เจ้าของควายเป็นจังใดก็เหตุการณ์
ว่างสายบ่ว่าง
ย่ามใดจังมาเห็นมาพ่อ
หืม
โอ้ยหูหนวกซ้ำมานี่เฮ็ดจังใดบัด
กินของง่ายแล้วก็เลยออกมา
อืม
ออกมาแล้วก็เลยว่า ชมพู่ชมพู่เอารถมาจอดเนาะเอิ้นควายเนาะ
ควายสวยชมพู่
แตะเกามันก็ดิ
อ่า
มันลุกแหม่
หุ่นนอนเป็นระดับนี้
อืม
บาควายอิหยังคือนอนโดนแท้ว่าซั่น
เฮ้ย
มันคือบ่ลูกบ่ย่อตี
อืม ชมพู่ชมพู่ว่าซั่นชมพู่ว่าซั่น
ดีตะละตุนเถอะเหรอ
หืม เป็นอีหยังเนาะบ้านควาย เลยลงจากรถก็เลยไปเปิดประตูออกเขาว่า
ใส่ต้นใดก็ว่าต้นใหญ่ๆมันฝ่าผ่า
นั่นพักกระเดาทั้ง
กระดาวอยู่ข้างหลังพ่อครับ
โอ้
มันไปบ่ได้ดิอย่าดี
เออโอ๊ตไทยบ่ได้แล้วเนาะนี่ต้นตาลนอน
หึ
เอามา
โอ
นอน
บ่เลยมาบ่เลย
้สองตัวแม่ง บ่แม่นมันตายแต่หัวค่ำพุ่นบ่เนาะ
พาผู้เขาไปส่ง
หัวคำดิฝนตก
ตั้งแต่ฝนตกพุ่นพี่น้อง
เอาครับเอิ้นมาเอาเครื่องมือเครื่องไม้มานำนี่ล่ะเบนกับข้ายาก
อืม
เสียดายเนาะ
อันมันมีท้องบ่ตัวนั้น
เจ้าเฮา
มันมีท้องบ่
มันมันมันสร้างอยู่แต่ว่าจะมาท่านติดบ่ผี
มันคือตัวอ้วนคักแท้
มันไข่มันคลองไข่
โอ้ยควายมีตัวพี่ๆดิ
อ
ว้ยมันื
ม
กล้วยโอ้ยกล้วยมันได้กินสมบูรณ์
หาดูบ่เห็นหมูได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
พูนกกันกระเดาพุ่น
ไปเบิงฟ้าผ่ากกกระเดาล่ะพี่น้องมันก็เลยมากระทบ มันมาถือควาย นี่ก็กระเดาต้นนี่พี่น้อง ฟาดใบแตก ควายมันอยู่ไกลเนาะ ใส่ละห้อย ใส่ห้อยฝ่าผ่าน่ะ
แม่นอยู่บ่
จังว่า
มันกล้วยกินยาฉีดยาบ่น้อ เอามันก็บ่ไม่ห้อยใหม่
ต้นใดคือว่า ใส่อันฟ้าผ่าหมองใด ใส่ฟ้าผ่าหมองใดบ่
นะ
ฟ้าผ่าหมองใด
นี่ใบมันลงนี่แหม่ พุ่นทางไม่ใช่นางค่ะ
โอ้ใบแตก
แต่ว่ามันคือบ่แตกหลายแต่ในต้นไม้พระเจ้าว่าผ้าผ้าซุ่มเขามาเบิง ไป
โอ้นี่ใบสะเดามันโลน
อืม แต่มาเมื่อวานเขาก็นั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละนั่นมันใบไม้ใบอันนี้ก็บ่มีอีหยังสิโลนออกจังสี่ได้ปะนาง
โอ้ นี่พี่น้อง
เออ
ฝ่าลง
นั่น มันคือสีกหน่อยแท้
เนาะต้นไม้จังซี่หลายกล้วย
ห้องยังเที่ยงเฝ้าเขาเมีย
นั่นละประมาณทุ่มกว่าๆนี่ละเจ็ดหกเจ็ด
เอาไปใส่ไปคือว่าบ่อยู่ไปเอิ้น
ตอนฟ้าห้องตึมแห้งๆเอาเฟี้ยงให้งัวกินอยู่นั่งอยู่คอกงัว
ออกมากับเขานี่ว่าบ่อยู่เนาะ บ่เห็นถามเขา
มันสิประมาณจักทุ่ม
ศูนย์ศูนย์
มัน
ไหมฮะ
ไม่อยู่ไปประชุมมั่งบัดนี้
กระดังกระดอกกระเดียกก็ได้ว่าอยู่ลง
หกสี่
ทุ่มกว่า
ใจเนาะเพิ่นก็ว่าบ้านผู้หลานบ่ปิดโทรศัพท์ก็เลยให้ให้หลาน
สองตัวแมันบ่
สองโตแม่ลูก
ไม่หน่อย
ตัวแม่น่ะเป็นตัวควายหลวงเฮา
ลูก
แม่
ต่อเพิ่นขึ้น
ตัวแม่
หน่อยก็ว่าสาม
แล้ว
นั่นคุ้ยหลวงแต่ว่าขึ้นปีนี่ล่ะขึ้นวาง
เฮาขึ้นเฮาขึ้นแล้วแต่ว่าตัวแม่เออ
ขึ้นแล้ว
ก็ถืออยู่ดิ
มันเป็นตัวควายหลวงเอามาเลี้ยงแหม
ครับ
เออ
อันนี้คือคือคือต้นเพิ่นทุนมันเพิ่นขึ้นแล้วอันนี้คือกำไรเพิ่น
โหล ฮะ
ตัวตัวสีขาวนั่นบ่
มาแล้วบ่ไป
ตัวน้อย
ตัวดำ
อันคอยเราว่ามันผูกกลางแก้ง
เล่นมาเล่นน้ำมันละเบิดมือเบิดเว้นสอดคำพ่อบ่ายโมบ่ายสามก็เอาเข้าบ้าน
ฮะ
อ้วนเนาะกล้วยเจ้าอ้วนอ้วน
เจ้าของก็
โอ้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 ถ้า
คันนั้นคอยว่ามันต้อง
เข้า
เขาเจ้าก่อนเขา
ผูกกลาง
ของแล้ว
เจ้าท่านออกมา
แจ้งเด้อ
ก็ลุกขึ้นไปเฮ็ดเวียก
ไปเนี่ย